นี้ก็จะมาลองใช้งาน GPT ในการสร้างภาพนะครับ ซึ่งเราจะมาลองดูว่ามันจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ หลังจากที่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการใช้งาน AI ที่เกี่ยวกับภาพนะครับของดีไซเนอร์หรือสถาปนิกอะไรเงี้ยก็จะเน้นคำถามแรกๆก็จะเป็นการถามว่ามันสามารถ render ได้ไหมใช่ไหมครับ ใช้รูปภาพจากการสเก็ตหรือว่าจาก 3D โมเดลต่างๆ แล้วมาลอง render กันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โดยที่ผมจะมี prompt ที่เขียนมาเพื่อพอเรา run prompt นี้ไปนะครับ เราโหลดภาพขึ้นไปก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ ก็เขาก็จะ gen ภาพเป็นภาพถ่ายให้นะครับ แล้วก็เราก็ลองอัปโหลดภาพดูนะครับเป็นอันนี้เป็น 3D โมเดลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ อารมณ์ของภาพอ่ะมันจะเหมือนภาพ render มากกว่าภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองภาพต่อไปกัน ลองเป็นแบบที่เป็น landscape ดูบ้างนะครับ นะครับ ก็เป็นการลงสีนะครับ ซึ่งจริงๆผมบอกให้เขาเป็นภาพถ่ายเนาะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ <laughs> แต่ก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ หมายถึงว่าเราเป็นภาพสเก็ตมาเนาะ แล้วก็มาลงสีนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เดี๋ยวลองภาพอื่นกันดูนะครับเอาเป็น interior บ้างนะครับ เห็นว่าเขามีปัญหาเรื่องสัดส่วนนะครับ ทั้งนั้นที่ผมบอกเขาไว้ว่าให้เขาอะเปลี่ยน เรโชนะครับ ตามสัดส่วนของภาพต้นฉบับนะครับ ก็ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไว้วันหลังเราค่อยเขียนกำหนดเอานะครับ ภาพที่ได้ก็ถือว่าออกมาเนียนใช้ได้เลยนะครับ เรานอกจากเราได้ภาพแล้วนะครับ เรายังสามารถคลิกที่ภาพอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราสามารถ edit ต่อได้ เช่นถ้าเราจะ remove ของบางอย่างไปนะครับ อย่างเช่นเนี่ย ผมจะเอาอันนี้ออกไปนะครับ ผมก็คลิกเลือกนะครับ selection แล้วก็ ลบออกไป เดี๋ยวลองดูนะครับ รอดนะครับ สามารถ remove ได้แหละ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใส่คนเข้าไปนะครับ พอ add คนเข้าไปพี่แกดันใส่โต๊ะเก้าอี้เข้ามาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราอาจจะระบุไม่ชัดเจนเองนะครับ เราอาจจะต้องระบุว่าใส่คนเข้าไปนั่งที่โซฟาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ ลองไปใช้งานดูนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ control ต้องฝึกฝนกันไปนะครับ แต่ก็คือสามารถใช้ได้สำหรับคนที่จ่ายค่า GPT อยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม